นะครับวันนี้ร้านยูมอเตอร์เรามีรถ ที่เพิ่งเข้ามานะครับ เป็นสามล้อไฟฟ้านะครับตัวนี้ เด่นๆของเขาคือฐานล้อจะแคบ กว่ารถสามล้อที่เราเห็นทั่วไปนะครับตัวนี้ ผมไปให้ดูก่อนเลย ซึ่งระยะฐานล้อเขาเนาะ ตอนนี้เริ่มนะครับตลับเมตรมาจนถึงตรงนี้ อยู่ที่หกสิบเซนนะครับ ซึ่งรถปกติสามล้อทั่วไปที่เราเห็นกันก็จะอยู่ราวๆประมาณ เจ็ดสิบถึงแปดสิบเซนติเมตรนะครับใครต้องการความคล่องตัว ก็สามารถใช้รุ่นนี้ได้นะครับตัวนี้อีกอย่างหนึ่งคือตัวเบาะนะครับคล้ายเป็นเบาะมอเตอร์ไซค์นะครับ นั่งซ้อนกันสองท่านนะครับ อ่ายังไม่ได้บอกเลยนะรุ่นนี้เป็นมอเตอร์ ไฟฟ้าหกร้อยวัตต์แบตเตอรี่สี่สิบแปดโวลต์สิบสองแอมป์นะครับ ลองลองดูนะครับตัวนี้จะมีเป็น กันตกด้านหลัง โอบ เป็นโครงเหล็กโอบตัวด้วยนะครับ ผู้ที่มีน้ำหนักเยอะหน่อยก็ยังมั่นใจนะครับ ตรงนี้จะย้อนแสงไปนิดนึงเนาะ มาดูในรายละเอียดของเขานะครับตัวนี้นะครับรถเขาจะมีเป็นกุญแจมาให้ทั้งหมดสองชุดนะครับรีโมทสองชุดกุญแจสองชุดกุญแจสองแบบกุญแจสำหรับสตาร์ทรถและกุญแจสำหรับเปิดเบาะนะครับ นี้ที่ผมเห็นคือ ชุดตะกร้านะครับค่อนข้างแข็งแรงทีเดียว มีบางรุ่นก็จะดู ใช้เหล็ก ไดมิเตอร์อาจจะเล็กกว่านี้นิดนึงครับตัวนี้ก็ แข็งแรงใช้ได้เลยครับ ล้อครับล้อเป็นล้อ เป็นยางขนาด สามจุดศูนย์ แปด นะครับก็คือไซส์ทั่วไปของสามล้อเลยเป็นยางเรเดียนไม่มียางในนะครับ แต่สามารถใส่ยางในเสริมได้นะครับ ไฟหน้าก็ทั่วไปนะครับเป็น แอล อี ดี Projector นะครับ จอแสดงผล เป็น แอล อี ดี แสดงสถานะต่างๆนะครับ ในส่วนของฟังก์ชันก็จะเหมือนโดยทั่วไปนะครับสวิตช์เปิดปิดไฟหน้าไฟเลี้ยวแตร ฝั่งขวาจะมีสวิตช์ความเร็วหนึ่ง สอง สามแล้วก็เกียร์เดินหน้าถอยหลังนะครับ ฝั่งขวาจะเป็นคันเร่งเนาะบิดได้ บิดคันเร่งได้ ก็ เรามาดูในส่วนของ ตัวนี้จะเป็น กุญแจ สำหรับเปิดเบาะ นี่นะครับ ข้างหลังข้างล่างก็จะเป็นในส่วนของช่องใส่แบตเตอรี่นะครับ ยกขึ้นทั้งเบาะอย่างนี้เลย ครับ ด้านหลังก็จะเป็นตะกร้า นะครับอเนกประสงค์แหละ จะใส่อะไรก็ตามแต่สะดวกเลยนะครับ ด้านท้ายจะเห็นเป็นมอเตอร์นะครับ มอเตอร์ขนาดหกร้อยวัตต์ ต่อเข้ากับชุดเฟืองท้ายของสามล้อ นะครับ มีบังโคลน อ๋ออีกนิดนึงตัวนี้ ดีหน่อยนะครับมันจะมีเป็น เป็นที่วางเท้าของผู้ซ้อนนะครับ รุ่นรุ่นอื่นอาจจะต้องวางเท้าบริเวณนี้เนาะต้องวางเท้าบริเวณนี้ซึ่งอาจจะแคบไปนิดนึงหรือไม่ถนัด ตัวนี้สามารถกดนะครับเพื่อบีบเอา ที่วางเท้าของผู้โดยสารได้นะครับ เวลาพับเก็บก็กดเข้าไปครับ จะมีในส่วนของ แป้นเบรกที่เท้าด้วยนะครับในกรณีที่ ผู้ใช้ถนัดการใช้เท้าในการเบรกนะครับ โดยรวมก็จะประมาณนี้นะครับ ครับสำหรับคลิปนี้ก็น่าจะ ครบถ้วนนะครับกับรายละเอียดของรถนะครับ ก็ฝากร้านไว้ด้วยนะครับ เพื่อนๆท่านใดอยากจะให้ รีวิวรถ รุ่นไหนประเภทไหน ลองฝากความคิดเห็น กันดูนะครับเผื่อ สามารถหาได้จะได้นำมารีวิวเพื่อให้เป็น ข้อมูลในการตัดสินใจของ เพื่อนๆแต่ละท่านด้วยนะครับ วันนี้ไปก่อนนะครับสวัสดีครับ